สวัสดีคนราศีสิงห์ทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Smiling Love Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนต้องการ support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตา ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ คนราศีสิงห์เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าความรักของคุณในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยใช้ไพ่ tarot กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาใช้วิไพ่สำหรับนี้นะ โอเคค่ะ ตาขอขอขอขายของแป๊บนึง ตามีหินแท้เสริมดวงนะคะ ทุกๆการซื้อหินแท้จะมีของแถมไปให้ด้วย มีพวงกุญแจ มีแหวน มีกำไลข้อมือนะคะ ราคา เอ่อ เริ่มต้น หกสิบเก้า ไม่รวมค่าเดินทาง ไม่รวมเดินทางนะจ๊ะ มีไพ่ตา Oracle นะคะ ผลิตครั้งเดียว มี keyword ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ มีคู่มือออนไลน์ ซื้อกับตาก็จะไม่เกินหนึ่งใบเทานะคะ โอเค มีขายคอร์สสอนไพ่ tarot แบบคลิปแล้วก็แบบตัวต่อตัวออนไลน์ รวมถึงคอร์สสมาธิปลดล็อกเยียวยาปมความรักนะคะ กับคอร์สสมาธิปลดล็อกเยียวยาปมการเงิน คอร์สละสองสามสองสามเป็นคลิปใน YouTube ค่ะ โอเค มา มาดูกัน ตาขอเช็คพลังงานคนโสดหน่อย คนโสด คนโสดนะคะ คนโสดราศีสิงห์เป็นยังไงกันบ้างคะ เอ่อ อืม โสดจริงใช่ไหม อาจจะมีคนในใจก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็คุยกับใครบางคนอยู่ หรือเพิ่งจะไปสังสรรค์กันมาก็ได้ ถามว่าเป็นยังไง หรือแม้กระทั่งถ้าคุณบอกว่า เอ้ย คุณตาเราไม่มีใครเลย คุณอาจจะมีความสนุกกับชีวิตที่มันเป็นแบบนี้ก็ได้ เพราะคุณรู้สึกว่าการมีคู่มันอาจจะวุ่นวาย หรือมันอาจจะ ไม่ได้เป็นตัวเองมากเท่าที่ควร ก็ได้นะคะ เหมือนกับเป็นคนที่ ตอนเนี้ยไม่ยอมแพ้ <laughs> สู้ สู้ สู้กับอะไร อืม สู้กับบางสิ่งบางอย่างที่ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการความสัมพันธ์ การพูดคุยกัน เช่นสมมุติถ้าคุณเป็นโสดอยู่ คุณไม่ได้ปิดใจ คุณก็ยังเปิดโอกาสให้กับคนอื่นอยู่ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ เหมือนกับพูดคุย แต่ก็ไม่ได้แบบ จะต้องเป็นคนนี้คนนั้นน่ะค่ะ คุยได้นะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ คุณไม่ได้แบบว่า เอ่อ จะต้องมาแบบ เออ ต้องเป็นคนนี้นะ ต้องคบกับคนนี้เลยนะ คุณรู้สึกว่าถ้าเวลามันจะใช่ มันก็ใช่เอง คุณอาจจะยังไม่เลือกก็ได้ มันอาจจะเจอใครบางคนที่คุณรู้สึกว่า เออ ก็คุยได้นะคุณตา แต่ว่ามันยัง commitment ไม่ได้ อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นโสดอยู่ก็ได้นะคะ อืม อืม คุณเหมือนกับคุณพยายาม balance ชีวิตคุณให้มัน ให้มันดีอะ ไปวันๆไปประมาณนั้นนะคะ ตาขอดู ตาจะเก็บทำไมก่อน ขอดูพลังงานคนมีคู่หน่อย เออ ก็โอเคนะ คนมีคู่ก็ค่อนข้างโอเคค่ะ ก็ยัง ก็อยู่ในความสัมพันธ์ แต่ในขณะเดียวกันมันมีมุมบางมุมที่อาจจะมีความเงียบอยู่ หรือ เอ่อ อยากใช้เวลาเป็นส่วนตัวหรือเปล่า เออ เพราะว่า อืม หรือว่าช่วงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสขนาดนั้น แต่คุณอาจจะไปโฟกัสในด้านอื่นก็ได้ เป็นเรื่องของการสร้างเงินบางอย่างก็ได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งการที่คุณทำงานหนักเกินไป แล้วคุณก็ไม่ค่อยมีเวลาให้คู่หรือเปล่านะ แต่ก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ปกตินะคะ ตาขอดูคนที่มีคู่เพิ่มเติมหน่อยว่า คุณคิดกับเขายังไง เขาคิดกับคุณยังไงเขาก็ยังคิดว่าคุณเป็นคนในครอบครัว ยังเป็นคนที่ เอ่อ ต้องอยู่ใน ในชีวิตกันและกันอยู่ แต่คุณมีความดื้อนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดื้อ หรือไม่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า มันมีอะไรบางอย่างที่คุยกันแล้วมัน มันตกลงกันไม่ได้ มันอาจจะมีคำพูดบางอย่างอะค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอะพูดบางอย่างกับคุณ แล้วคำพูดของเขามันทำร้ายคุณน่ะ มันทำร้ายจิตใจคุณน่ะ สิ่งที่พี่ไพ่บอกคือว่า เออ ถ้ามันมีช่วงเวลาของการที่แบบสามารถที่จะพูดคุยกันอย่างจริงจังได้อะค่ะ มันจะดีมากๆเลย มันจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์มากๆเลย อย่าไปให้เขาคิดเองอะ ถ้าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย คุณตาเขาก็ต้องรู้ดิ ว่าเขาต้องทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาไม่รู้ คนไม่รู้ก็คือไม่รู้อะค่ะ เช่น เขาคิดว่าเขาทำแบบเนี้ยมันดีแล้วนะ แต่ปรากฏว่ามันไม่ดีเนี่ย เออ ถ้ามีช่วงเวลาของการพูดคุยกันอย่างเป็นส่วนตัวได้เนี่ย ก็พี่ไพ่ก็บอกว่าให้แนะนำให้พูดคุยว่า เฮ้ย เช่น มาสรุปเนี่ยปีใหม่ละ เอ่อ เธอคิดว่าฉันมีอะไรที่เธอไม่ชอบไหม แล้วสำหรับเธอฉันไม่ชอบแบบนี้ แล้วเธอคิดยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีบางสิ่งบางอย่างไหมที่เราทั้งสองคนไม่ชอบของกันและกันก็ให้พูดมา แล้วเราต้องการให้เป็นแบบไหนก็ให้พูดมา การพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยไปข้างหน้าได้ หรือแม้กระทั่งการทะเลาะกันเนี่ย มันก็จะจบลงด้วยการคุยกันและเคลียร์กันนะ มากกว่าคนที่ไม่พูดแล้วบอกว่าไม่มีปัญหาเนี่ย มันอาจจะมีจริงๆไหม ก็อาจจะมีจริงๆนะคะ แต่มันน้อยมากๆเลย เออ ไม่มีใครรู้เองซะส่วนใหญ่อะ มันไม่ค่อยใช้เซนส์อยู่แล้วอะนะ ขอดูหน่อยค่ะ เอ่อ ความรักของคนโสดนะคะ ของคนราศีสิงห์เนี่ย ในเดือนกุมภาพันธ์เป็นยังไง คุณโดดเด่น คุณมีออร่าอยู่แล้ว อืม แต่ว่าคุณจะเจอกับอะไรบางอย่างที่มันหนักใจอะ มันอาจจะเป็นเรื่องคู่ก็ได้นะคะ ทำไมไม่เจอสักทีอะไรเงี้ย เออ เวลาคุณมีคำถามว่าทำไมไม่เจอสักทีอะ มันมองที่เลนส์คนอื่นไม่ได้ มันต้องมองที่เลนส์ตัวเอง หรือแม้กระทั่งการที่เรา ส่วนใหญ่อะนะ เวลาที่เราประสบความสำเร็จเราก็จะชื่นชมตัวเอง แต่ในวันที่เราไม่ประสบความสำเร็จหรือเราล้มเหลวเนี่ย ลองดูว่าเราโทษคนอื่นไหม โทษรัฐบาลไหม โทษสังคมไหม โทษสิ่งอื่นๆนอกตัวไหม เราต้องรับผิดชอบทุกอย่างในตัวเราเองที่มันเป็นนะคะ การที่โทษคนอื่นน่ะ คนส่วนใหญ่อะ โทษคนอื่นมันง่ายกว่าถูกปะ มันง่ายกว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองไง มันจึงเป็นแบบนั้น คราวนี้ถามว่าความรักเป็นยังไง แต่ว่าคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงานมากเลยนะ เออ ความรักเนี่ยต้องมาดูกันอีกทีว่ามีไม่มีแต่ตายังไม่เห็นว่ามันจะมี ถึงแม้ว่าคุณจะคุยกับใครอยู่ มันก็ไม่ใช่ว่าคนที่คุณรู้สึกว่าใช่ ก็ต้องดูกันต่อไป แต่คุณน่ะเป็นคนที่คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ มันเป็นเรื่องที่ดี แต่ในขณะเดียวกันคุณอาจจะต้องการคนที่แม่ง มันต้อง มันต้องดีกว่าตัวเองอะ แต่ถ้าต้องการคนที่รู้สึกว่า เฮ้ย ต้องการคนที่พึ่งพิงได้ พึ่งพาได้ใดๆ แต่คุณไม่เคยเจอ นั่นหมายความว่ามันมีอะไรบางอย่างแน่นอน ที่อยู่ในตัวคุณน่ะ อยู่ในพลังงานคุณ ที่ดึงดูดคนตรงข้ามกับคนที่คุณต้องการ มันเป็นแบบนั้นเสมอ ขอดูความรักของคนมีคู่หน่อยค่ะ คุณอาจจะถึงเวลาที่ต้องเหนื่อยจน จนคุณตระหนักรู้บางอย่างได้ ว่าคุณจะต้องเปลี่ยนบางอย่าง เอ่อ หาช่วงเวลาที่ไปพูดคุยกัน แต่ว่าไม่ใช่พูดคุยเพื่อปกป้องตัวเองนะ พูดคุยอย่างตรงไปตรงมาว่าปัญหามันคืออะไร ถ้าคุณมีปัญหาอยู่อะ The Devil มันจะกลายเป็นว่าไม่พูดมันจะกลายเป็น toxic อะค่ะ ฉันคิดว่าเธอต้องรู้เนี่ย อย่าไปเอาสิ่งนี้มาเป็นบรรทัดฐานว่าเขาต้องรู้เนี่ย แต่บอกเลยว่าไม่รู้หรอก อืม ต้องคิดเองสิ คิดไม่ได้หรอก คนที่ปลูกฝังมาจากครอบครัวที่คิดเป็นกับคนคิดไม่เป็นเนี่ยมันต่างกัน เรามีความสัมพันธ์เพื่อเรียนรู้ ไม่ใช่มีความสัมพันธ์เพื่อให้เขาต้องรู้เองอะค่ะ ความสัมพันธ์มันต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เราคิดว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วมันต้องเป็นแบบนั้นเนาะ ถามว่าคนมีคู่เป็นยังไง มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ ที่ปกป้องเอาไว้อะ เราก็ไม่พูดออกมัน มันออกมาสักที หรือแม้กระทั่งว่ามีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยอมเกินไปไหมอะ ขอดูเจ็ดไม้เท้าหน่อย อืม มีอีกฝั่งหนึ่งให้อีกฝั่งหนึ่งมากเกินไป ถึงเวลาที่ต้อง ต้องเลิกกลัวนะ The Devil เนี่ย มันคือความคิดลบที่เราคิดไปก่อนว่า ไม่กล้าพูดอะ พูดไปแล้วมันจะดีเหรอ พูดไปแล้วเขาจะแบบนู่นนี่นั่นหรอปะ แต่ถ้าไม่พูดวันนี้เนี่ย มันจะสะสมจนในที่สุดเนี่ย มันอาจจะเกินเยียวยาก็ได้นะคะ ถามว่าความรักของคนมีคู่เป็นยังไง มันเกิดปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนะ ปัญหาบางอย่างตาไม่รู้หรอกปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่า The Devil เนี่ย อย่า อย่าคิดไปเองอะ เออ อย่าคิดไปเองนะ เออ พี่ไพ่บอกแบบนั้น ก็ขอให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ตาขอดูคนโสดหน่อยถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่ตาบอกเมื่อกี้ใช่ไหมคะ มากขึ้นเนาะ ให้กลับไปดูตัวเองก่อน ถ้าเจอความรักที่ไม่โอเค ดึงดูดใครบางอย่างที่มันไม่โอเคเข้ามา ให้ย้อนทบทวน เออ ทบทวนชีวิตตัวเอง ทบทวนความเป็นตัวคุณก่อน ว่าคุณมี being หรือมีความเชื่ออะไร ที่เกี่ยวกับเรื่องความรัก ถ้าคุณรู้จักตัวเองอะ คุณจะดึงดูดสิ่งที่มันชัดอยู่แล้ว ถ้าคุณดึงดูดสิ่งที่ไม่ชัดอะ เฮ้ย เราต้องการคนแบบเนี้ยแต่เราดึงดูดคนอีกแบบ แสดงว่าคุณยังไม่รู้จักตัวเองดีพอ อืม เพราะฉะนั้นการแต่งงาน การมีครอบครัว การมีคนรักที่ดี การมีลูกที่ดี มีได้ แต่ต้องดูก่อนว่าวันนี้ หนึ่งคือเราเชื่อไหม สองคือเราเชื่ออะไร สามคือเรามีปัญหาอะไร แบบนี้ค่ะ แล้วถ้าคุณรู้คนที่เข้ามามันจะดีมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะคุณจะไม่ไปโฟกัสกับคนที่เข้ามาแล้วมันไม่ดีไง หลายๆคนตกหลุมพรางของการที่ว่าเจอแต่คนเจ้าชู้จนตัวเองเลือกที่จะเชื่อไปแล้ว ว่าฉันเจอแต่คนเจ้าชู้ คุณกำลังตอกย้ำกับจิตใต้สำนึกอะ ทุกๆครั้งของการตอกย้ำคือ คิดถึงแต่ไอคนนั้นอะ รู้สึกถึงแต่ไอคนนั้นน่ะ เอาเรื่องไอคนนี้ไปเล่าแล้วก็รู้สึกถึงมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นหมายความว่าคุณก็จะดึงดูดมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะว่าจิตใต้สำนึก ไม่รู้ว่าคุณอยู่ในอดีตปัจจุบันหรืออนาคต เขารู้ว่าคุณรู้สึกอะไร เขาจะดึงดูดแบบนั้นเข้ามา นะคะ เยียวยา เข้าใจตัวเอง คุณจะดึงดูดคนที่มันตรงสเปคคุณน่ะ เออ ขอดูคนที่มีคู่เพิ่มอีกหนึ่งแถว มันมีอะไรที่เราปิดกั้นเอาไว้ เราไม่อยากจะพูด เราไม่อยากจะ ยื่นข้อเสนอ เราเบื่อนะ เออ แต่เราแบบอยากออกห่างจากตรงนั้น เรากลัวความเจ็บปวดเนี่ย เราไม่อยากพูด เพราะว่ากลัวเจ็บ กลัวจบอะไรเงี้ย แสดงว่าคุณน่ะ ถ้า ถ้าสมมตินะ ถ้าสมมติเป็นแบบที่ตาพูดเนี่ย แสดงว่าเราเลือกเขาไม่เลือกตัวเอง เราก็ทนอยู่กับความเจ็บปวดจนเราชินเราชาจน ไม่รู้สึก ได้ ถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ไพ่แนะนำบอกว่า พี่ไพ่คือ Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คุณน่ะนะคะ บอกว่า อย่าคิดไปเองอะ มีอะไรอะลองคุยอย่างตรงไปตรงมา สมมติว่าถ้าคุณคุยกับเขาแล้วมันไม่ตรงไปตรงมา เขาไม่กล้าตรงไปตรงมากับคุณ คุณอาจจะต้องคิดได้แล้วว่า เอ้ย แล้วถ้ามันเป็นคนแบบเนี้ย เราจะอยู่กับมันในอนาคตได้ ได้ขนาดไหนอะ กับคนแบบนี้ ถ้าคุณชัดเนี่ย มันชัดทุกอย่าง มันอาจจะขยับยากหน่อยอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเลือกที่จะเลือกตัวเองอะ มันไม่มีอะไรที่คุณจะทำไม่ได้ โอเคไหมคะ มันจะเจออะไรบางอย่างที่มันเป็นความเจ็บปวดอะนะ ในเดือนกุมภาพันธ์ คุณอาจจะบอกแต่ว่าคุณตามันเรื่องเล็กน้อยมากเลย แต่ไอ้เรื่องเล็กน้อยอะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่มันดูแบบ ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องยอมต่อสู้ เพื่อให้ได้อะไรบางอย่างมา เพื่อให้ได้การพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาว่า เออ ฉันพูดแล้วนะโว้ย นั่นน่ะ ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ ขอดูไพ่แนะนำคนโสดหน่อย มีคู่อยู่แล้วคุณน่ะ มีคู่อยู่แล้ว คุณ เชื่อไหม คุณนิ่งพอเปล่า คุณโหยหาไหม คุณตามหาไหม คู่ที่ที่แท้จริงไม่ต้องตามหาเดี๋ยวมันมาเอง นะคะ อืม การแต่งงาน การมีคู่ ไม่ได้หมายความว่ามันจะอยู่ เป็นอย่างเงี้ยตลอดไปนะ มันต้องใช้เวลา มันเหมือนกับการวิ่งทางไกลอ่ะ มันไม่ใช่วิ่งระยะสั้น มันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มันต้องใช้เวลาในการคุยกัน หรือไปข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณรู้สึกไม่สบายใจอะไร คุณกลัวอะไร ถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามาถึงจุดจุดหนึ่งที่เวลามันได้แล้วอะ มันก็ต้องกล้าเผชิญหน้านะ พี่ไพ่บอกแบบนั้น ตาขอดูพี่ไพ่ตา Oracle แนะนำคนที่ โสดหน่อยค่ะ อืม ถ้าคุณเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเองได้ คุณดึงดูดความรักที่ดีได้ ถ้าคุณกลมกลืน คุณไว้วางใจ คุณยอมรับในตัวเอง ทั้งแย่และไม่แย่ ทุกเรื่องนะคะ ยอมจำนนและปล่อยวางให้มันเข้ามาได้เนี่ย แต่ถ้าเราเป็นคนที่ไม่เชื่อเนี่ย คุณไม่เชื่อว่าคุณจะมีคนที่ดี แต่คุณเชื่อว่าคุณมีแต่คนเจ้าชู้ นั่นคือ นั่นคือคุณตอบคำถามตัวเองว่า ใช่ คนที่จะเข้ามาหาฉันคือคนเจ้าชู้เท่านั้น ก็ต้องลองค่อยๆเปลี่ยนความเชื่อ mindset นะคะ เปลี่ยนได้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนไม่ได้หรอก นอกจากเราบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้ ขอดูไพ่แนะนำคนที่มีคู่ค่ะ ใช้สิ่งเหล่านี้ที่มันอาจจะเป็นความโกรธ เป็นความต่อต้าน บางสิ่งบางอย่างเป็นแรงผลักดัน มันคือความจริงอะ คนที่พูดความจริงมันก็คือความจริงเสมออะ ความสมบูรณ์แบบแต่เราไม่มีความสุขเนี่ย มันก็ไม่โอเค คุณเป็นคนพิเศษเนาะ เพราะฉะนั้นคุณเชื่อหรือยังว่าตัวเองพิเศษ ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองพิเศษแต่ไม่ใช่อีโก้นะ คุณเลือกได้นะคะ นี่คือเรื่องราวของคนราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Love Tarot by Ta ขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ